เรื่องนี้หน่อย คือทั้งทุเรียนทั้งมังคุดนะครับ คือบางคนอ่ะคิดว่าฝนตก ก็ไม่ต้องรดน้ำ
อือฮึ
อันนั้นถูกต้องกรณีทำใบ
อืม
แต่ถ้ามีลูกอย่างมังคุดเนี่ยผลแก้วเลย
อืม
ทุเรียนก็เหมือนกันกำลังกึ่งยิงกึ่งผ่าน แล้วเหมือนว่าพอได้น้ำฝนมันก็กินเต็มที่ มันก็กินไนโตรเจนเต็มที่ ในทางกลับกันคือเขาส่วนที่เขารอดเนี่ยปีนี้คือเขาจะลดน้ำตลอด ฝนตกก็ลด
อือฮึ
เพราะนั้นเขาจะอิ่มน้ำพื้น
อ๋อ
ไม่ค่อยกินน้ำฝน
คือเราลดก่อน
ลดก่อนตกครับลดปกติของเราพูดง่ายๆว่าอย่างสมมติเราเคยลดวันเว้นวันหรือทุกวันอะไรเงี้ยแล้วแต่ภูมิภาคเนาะ
อ๋อ
เราก็ลดเป็นปกติของเรา ฝนตกก็ตกไป
คือลดตามรอบเลย
ใช่
ไม่ต้องสนใจ
ใช่ อันนั้นคือกรณีที่ฝนมานะ
อืม
แต่ถ้าจังหวะที่ว่าฝนแห้งแล้วเราไม่ต้องการน้ำเราก็อดปกติ
ครับ
อย่างมังคุดเนี่ยเขาจะมีสูตรเลยของเขาเนี่ย คือทางบ้านค่ายเนี่ยอันนั้นส่วนใหญ่ๆเขาบอกสูตรมาเนาะเขาจะชิงรดน้ำอย่างเงี้ยแหละ เช่น จังหวะนั้นน่ะมันอดมาตลอดละแต่ว่าครึ้มมาเลย
อืม
เขาจะรีบเปิดเลยครับ อัดไว้เลย
เพราะว่าถ้าปล่อยให้กินมันก็จะกินเต็มที่เลย
โอ้โหหิวเต็มที่ไง
ใช่กินไนโตรเจนเต็มที่เลยนะฮะ
คือเหมือนว่าอดมาตลอดใช่ไหม พอน้ำฝนมานี่ก็เหมือนเราอะครับ
ครับ
อะไรหิวเนี่ยเป๊ปซี่มาแล้วกระซวกเป๊ปซี่โค้กก่อนละ
กินเต็มที่
แล้วสองคือถ้าเป็นอาชีพเขาก็จะใส่แคลเซียมเสริมช่วงนั้นนะ ถ้าใส่แคลเซียมเสริมช่วงตอนที่ฝนลงหนักๆ ก็จะลดการเกิดผลแก้วผลแตกได้ดี
อืม
ทุเรียนก็เหมือนกันเลยครับ ช่วงนั้นคืออย่างที่บอกว่าแต่ว่าปุ๋ยเราเนี่ยอย่างที่บอกมันมีแคลเซียมสูงอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใส่เป็นประจำสะสมไปเรื่อยๆฝนลงก็จะไม่ค่อยกระทบมาก
อืม
แต่ถ้าเป็นเคมีเนี่ยถ้าแคลเซียมไม่ถึงดูได้เลยครับ ไม่ผลแตกก็ผลแก้ว เงาะนี่ชัดเลยเงาะลำไยเนี่ยแตกเลย
อืม
อันนี้ก็แบ่งปันว่า โอ้อันนี้จริง ๆ เป็นเทคนิคสำคัญที่ว่า
อืมใช่
ฝนลงถ้าช่วงฝนลงยังไงก็ยังต้องรดน้ำครับ
อืม
แต่หลายคนบอกโอ้สบายไม่ต้องรดน้ำ
อืมเปล่า
อืม
อันนี้คือย้ำไว้ว่าปลอคือช่วงที่มีลูกหรือว่าช่วงสำคัญ
อืมเห็น
แต่ช่วงทำใบเนี่ยไม่ต้องรดน้ำปล่อยให้เขากินฝนเลยยิ่งดี